ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ขึ้น 5 ค่ำ เดือน 7 ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้เป็นวันแห่งโชคทางการงานของคุณ ไม่ว่าจะทำการใดก็จะลื่นไหล ไม่มีสะดุด ได้รับความร่วมมือ ความเกรงอกเกรงใจจากผู้คนรอบข้าง ทำให้สิ่งที่ตั้งใจไว้ประสบความสำเร็จ และเป็นผลงานที่คุณพอใจ สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอีกด้วย การเงิน หาเงินไม่ง่าย แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เพราะชีวิตต้องเดินต่อ ทำให้ต้องดิ้นรนต่อไป คุณจะได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม บางคนจะได้ใช้เงินไปกับการเดินทาง ยังไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคในวันนี้ ความรักและครอบครัว ภาระจะหนักหน่วงเพียงใด คุณก็ทำเพื่อครอบครัวเสมอ ไม่เคยย่อท้อ และครอบครัวของคุณก็เข้าใจคุณเป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ให้ระวังสุขภาพไว้ด้วย เพราะมีเกณฑ์จะเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านหรือตัวคุณเอง คนโสด เพิ่มความอ่อนหวานขึ้น ก็จะมีเสน่ห์มากขึ้น สีมงคล สีเขียว เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันออก ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล 18 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้จะต้องพบการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับงานที่ทำ บางคนจะถูกโยกย้ายแบบกระทันหัน หรือได้รับคำสั่งให้ต้องเดินทางในเรื่องงานแบบปัจจุบันทันด่วน งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง จะมีความมั่นคงขึ้น การเงิน พนักงานลูกจ้าง มีเกณฑ์ได้ขึ้นเงินเดือนจากความสามารถของตนเอง คนค้าขาย มีเงินเข้าไม่ขาดมือ คุณจะมีโชคทางการเงินแบบไม่คาดฝัน จากการเสี่ยงดวง การชิงโชค ชิงรางวัล การเงินคล่องมือดี ความรักและครอบครัว คุณมีความกระตือรือร้นในการปลูกต้นรักของคุณให้งอกงามขึ้น ใส่ใจคนรัก และเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาได้ ทำให้ครอบครัว คู่รัก มีความสุขเป็นอย่างดี คนโสด คุณใส่ใจการสร้างฐานะและภาพลักษณ์ให้เหมาะสม คู่ควรกับคนที่คุณหมายปอง สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยงและมรดก เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณชอบทำงานคนเดียว เพราะต้องการความเป็นอิสระในการตัดสินใจ ไม่อยากขึ้นอยู่กับใคร วันนี้ลุยเดี่ยว จึงถูกใจคุณมากกว่าทำงานเป็นกลุ่ม แต่หากต้องทำงานร่วมกับใคร ให้ระมัดระวังความมั่นใจที่มากจนเกินไปของตนเองไว้ด้วย การเงิน วันนี้ต้องเหนื่อยสักหน่อย แถมยังเบื่อกับการต้องดิ้นรนหาเงินอีกด้วย แต่เพราะความจำเป็น ทั้งหนี้สิน และค่าใช้จ่ายประจำ ทำให้คุณหยุดไม่ได้ ถึงจะอยากพักแค่ไหน ขอให้อดทน ทุกอย่างจะดีขึ้น ความรักและครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์ได้พบได้ถูกใจ กับคนที่มีหน้าที่การงานระดับสูง เช่น อัยการ ผู้พิพากษา หรือข้าราชการระดับสูง หรืออาจได้พบรักกัน ในระหว่างการสอบเลื่อนตำแหน่ง หรือสัมมนา ส่วนคนมีคู่ ความรักของคุณอยู่บนพื้นฐานของความเป็นผู้ใหญ่ จึงไม่มีปัญหาใดๆ สีมงคล สีฟ้า สีคราม น้ำเงิน เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงาน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในงานของคุณ คุณอาจจำเป็นจะต้องถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ยกย้าย หรือถึงขั้นถูกให้ออก หากงานที่ทำอยู่เป็นงานที่คุณรัก ก็จะมีการต่อสู้แย่งชิงกันอย่างไม่มีใครยอมใคร คุณสู้ไม่ถอย แต่ผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า การเงิน คุณขยันในการสร้างรายได้ มีเงินเข้ามาหลายทาง โดยเฉพาะงานที่เกิดจากความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน คุณมีดวงในการเล่นหุ้น การค้าขายก็ทำเงินได้มากกว่าทุกวัน ความรักและครอบครัว อย่าเผด็จการกับคนรักหรือคนในครอบครัวมากจนเกินไป เพราะความเข้มงวดของคุณนั้นมักจะเป็นการกดดันพวกเขามากกว่า บรรยากาศในบ้านอึดอัด ซึ่งลองผ่อนคลาย ด้วยการไปเที่ยวพักผ่อนร่วมกัน ยิ้มอ่อนโยน และทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น ก็จะเป็นการดี สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความรักหวานชื่น มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ผู้คนเอ็นดูรักใคร่ เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณไม่ควรวู่วาม หรือด่วนตัดสินใจสิ่งใดในงาน โดยไม่ได้ปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญ เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ และมีความผิดพลาดได้สูง บริวารลูกจ้าง จะสร้างปัญหาให้คุณต้องปวดหัว การมอบหมายงาน ต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อน การเงิน วันนี้คุณไม่มีโชคทางการเงินเอาเสียเลย การเงินติดขัด หมุนยาก ที่เคยมีรายได้ ก็กลับหดหายลงไปอย่างน่าใจหาย และทำให้คุณกลัดกลุ้มใจ อันที่จริง คุณก็ยังมีคนที่จะคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้านการเงินอยู่บ้าง เพียงแต่คุณมักมองข้าม เพราะเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับปัญหา ความรักและครอบครัว คู่รัก ครอบครัว จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บางคู่จะมีโชคจากคนรักหรือคนในครอบครัว อาจมีการร่วมกันซื้อหรือขายอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะได้รับความสนใจจากคนที่มีฐานะดี จากการติดต่อเจรจาในเรื่องการงาน สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพจากผู้อื่น ความสามัคคีในหมู่คณะ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณแก้ปัญหาไม่ตก ปวดหัวกับงานตรงหน้า ระวังการถูกนินทาว่าร้าย การดิสเครดิตที่จะทำให้คุณเสียชื่อเสียง หรือทำให้งานดำเนินไปยากลำบากมากขึ้น สิ่งสำคัญ คือการมีสติ รักษาจิตใจให้เป็นปกติ คุณจะสามารถแก้ปัญหาด้วยปัญญา ถ้าไม่ร้อนรนจนเกินไป การเงิน คุณต้องวิตกกังวลเรื่องการเงิน เกิดปัญหาที่ทำให้ต้องเสียเงิน เหน็ดเหนื่อยกับการหาเงิน ระวังการถูกโกง ถูกหลอกลวง ต้องระวังพวกคอลเซ็นเตอร์ มิจฉาชีพที่ประสงค์ต่อทรัพย์สินของคุณให้ดี บางคนจะหมดเปลืองไป กับการต้องเข้ารับการรักษาพยาบาล ความเจ็บป่วยที่เกิดจากความเครียด ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ได้โชคจากคนรักหรือคนในครอบครัว ได้รับมรดก หรือรางวัลจากความดี คนโสด จีบใครอยู่ก็จะได้สมหวังสักที ส่วนคนมีครอบครัว มีความสุขสมบูรณ์ สมหวังกับความสำเร็จของลูกหลาน สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่ทำอยู่จะมีการขยับขยายออกไปอีก งานที่เกี่ยวกับการติดต่อเจรจา มีความสำเร็จดี คุณจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานเป็นอย่างดีจากผู้ใหญ่ต่างเพศ การเงิน วันนี้เรื่องเงินหายห่วง คุณหมุนเงินได้คล่อง และหาได้มาก ยิ่งงานที่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเงินตรา งานบัญชี การธนาคาร หรือแม้แต่การเล่นหุ้น ก็จะส่งผลเป็นเงินทองมาให้คุณพอใจ ที่เคยขัดสนอยู่จะเริ่มดีขึ้น แต่ทั้งนี้ต้องมาจากความขยันขันแข็ง และวิสัยทัศน์ของคุณ ไม่ใช่การเสี่ยงโชค ความรักและครอบครัว ลูกหลานอายุน้อยในครอบครัว จะสร้างความสุขให้กับคุณ และเป็นผู้สานสัมพันธ์ในครอบครัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คนโสดบางคนจะได้กลับไปหวนคิดถึงคนรักเก่า หรือได้กลับไปคบกับคนที่เคยเลิกรากันไป สีมงคล สีดำ สีม่วง สีกรมท่า เสริมความเข้มแข็งกล้าหาญ ความอดทนมุ่งมั่น ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความโดดเด่นกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล ผู้คนเกรงขาม เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.
คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่เกี่ยวกับการใช้ไอเดีย การวางโปรเจกต์งานใหม่ๆ สตาร์ทอัพ จะส่งผลให้คุณมีชื่อเสียงได้ง่ายๆ หากต้องการเสนอผลงานหรือความคิดใดๆ ก็จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี งานขายประกัน ขายโปรเจกต์ ออกแบบ ตกแต่ง จะก้าวหน้าเป็นพิเศษ การเงิน คุณใช้เงินมาก หมดเปลืองไปกับของฟุ่มเฟือย ที่คุณคิดว่าจะช่วยทำภาพลักษณ์ของคุณหรือองค์กรดีขึ้น มีการลงทุนที่สูง แต่ยังดีที่คุณมีรายได้เข้ามามาก การเงินจึงคล่องมือดี ไม่เดือดร้อน ความรักและครอบครัว คุณค่อนข้างไว้ตัว ทำให้เข้าถึงได้ยาก ยิ่งคนที่คุณไม่สนใจ คุณจะยิ่งแสดงท่าทีหมางเมินอย่างชัดเจน คนที่อายุมากกว่า หรือเป็นม่าย จะทำให้คุณรู้สึกสนใจเป็นพิเศษ คนรัก ครอบครัว มีความสุขและซื่อสัตย์ต่อกัน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความอดทน เข้มแข็งกล้าหาญ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยว น่าเกรงขาม เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที